That's it. Be afraid of the dark.
Your team has destroyed a tower.
Is right.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายจัสกับรายการ Just for Game กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็อยู่กับเทลอันนาสกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมกับ carry ที่ดีที่สุดใน patch นี้เลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับน้องเทลของเรานะครับผมอ่ะฮะหลายคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น pro player หรือว่านักแข่งเขาก็เอามายืนเลนกันนะฮะบอกเลยว่ามีเทลในทีมอุ่นใจแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่แบบสามารถทำ damage แนวหลังได้นะฮะ วันนี้เราจะมาสอน step การยืนเลนแบบถูกวิธีแล้วก็ ยืนเลนแบบให้สามารถกด carry ฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมนะฮะอันดับแรกนะครับผมมาเฝ้าป่าช่วยเพื่อนก่อนนะฮะโอ้ยโอ้โห เบาดำขวิดเกือบโดนนะครับผมถ้าโดนเมื่อกี้นี่น่าจะยิงให้ได้หลายชุดนะฮะ โอ้โหเจอสลิมว่ะโอ้ยโอ้โหโดนหอก โดนหอกเอาดีวัดวัดไปเลยวัดไปเลยเพื่อน ใครคีแตกมากกว่านี่คือชนะนะฮะสำหรับการยืนกับสลิมนะครับผม เทลได้เปรียบสลิมมากนะฮะใน patch นี้บอกเลย นะครับผมยกเว้นว่าเราจะโดนหอกก่อนนะฮะ พยายามอย่าโดนหอกแค่นั้นนะครับผม นอกนั้นเนี่ยบอกเลยว่า damage เรานี่มาเหนือนะฮะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้พูดยังไม่ทันขาดคำไปโดนเองซะงั้นโอ้โหโคตร fail แต่ไม่เป็นไรนะครับผม สลิมก็เจอหนักมากเหมือนกัน ปาหอกมา ขวิดหน่อยพี่ พี่ครับ หมอดำพี่งูของเรานะฮะขวิดหน่อยขวิดหน่อยขวิดหน่อยโอ้โห เหมือนเขารู้อ่ะท่านผู้ชม เหมือนเขารู้เหมือนเขารู้เดี๋ยวผมล่อก่อน ล่อก่อนมา มาเลย มาเลยจ้า <laughs> ไม่มาว่ะท่านผู้ชมเอานกล่อก่อนนะฮะ มาไหมขวิดแล้ว <laughs> ไม่โดนอีกแล้ว เอ้ยเอาดีเอาดีจังหวะนี้นะฮะ skill หนึ่งของเทลเดี๋ยวมาแทงชุบโอ้โหเกือบโดนนะครับผม โอ้โหสลิม สลิมอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว อยู่ลำพังวาเว นะครับผมอ่าแอนเนตลงมาช่วยแล้วนะฮะ อ่าจัดไป ล็อกป้อมเลยนะครับผมในจังหวะนี้นะฮะไม่ต้องไปสนคนสักเท่าไหร่นะครับผม พยายาม creep เข้านี้พยายามล็อกป้อมเลยนะฮะเพราะว่าเทล patch นี้เนี่ยยิงป้อมไวโคตรนะครับผมจริงๆมันยิงไวทุก patch นะฮะ แต่ patch นี้คือมันดีตรงที่ เขาปรับ damage cri ของเวทได้ด้วยนะฮะทำให้ skill หนึ่งของเทลมันน่าสนใจ นะครับผมแล้วมันเป็นตัวที่สบาย โอ้โหโอ้โหพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเฮ้ย first blood เลือดแรกนะครับอ๋อตายหมดแล้วนี่ว่าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า มาอยู่แล้วโอ้โห อือหือสองหนึ่งเลยจังหวะนี้สองแรกหนึ่ง นะครับผมไม่คุ้มเลย เพื่อนเราตายสองมันตายหนึ่งเอง ไม่คุ้มโคตรๆนะครับผมมา เอาใหม่เอาใหม่กันหน่อยเฮ้ยเอาเด็ดเอาเด็ด last last ครับผม เอ้ยยัดเข้าไปยัดเข้าไปบอกเลยบอกเลยว่ายิงธรรมดาก็เจ็บได้แอนเน็ต แอนเน็ตแอนเน็ต แอนเน็ต ulti แล้วก็ตาย โอ้โหแรดกับตายได้ไหม โอ้โหโจรดูดป้อมด้วยนะแรส แรดแรดนี่ชื่อว่าโจรดูดป้อมนะฮะคุ้นคุ้นไหมชื่อนี้ท่านผู้ชม ใครที่เล่น RoV บ่อยๆแล้วก็ดูคลิปเกี่ยวกับ RoV น่าจะคุ้นชื่อนี้นะ โจรดูดป้อม <laughs> ผมว่าก็น่าจะเป็นตัวปลอมนะฮะเออ ไปไปต่อนะครับผมเทลออกของแบบนี้เลยนะฮะในแพทนี้ รองเท้ายิงไวชิ้นที่สองเป็นดาบคลีนะฮะ ชิ้นที่สามก็เป็นสลิสติงเออ จะยิงไวคลีตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะ ชัวให้โดนโดนโดนสลิมโดนกดแล้วจ้าเพื่อน เฮ้ยชึกอือหือมามานะฮะสำหรับพ่อหนุ่มสลิมกระต่ายน้อยของเราชึบ skill สองจริงมันไกลมากเลยนะสำหรับเทลเอาป้อมก่อน ป้อมก่อนป้อมก่อนจะแตกแล้วเจ็ดร้อยหกร้อยห้าร้อยโอ้โหเลือดป้อมจะป้อมเหลือห้าร้อยเฮ้ยแรดแรด แรดอีกแล้ว โจทย์เดิมไอ้จะไปไหน slow โอ้โหหอกอย่าเพื่อนเพื่อนนิดเดียว นิดเดียวครับผมเอาสลิมยืนวัดเลยวัดเลยครับอืก็มาดีครับนะฮะประโยคเด็ด ประโยคเด็ดก็มาดีครับไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะประโยคนี้นะฮะแต่ว่าในจังหวะนี้นะครับผมเราจะโอ้โหดูคลินี่คลิเวทมันเป็นอะไรที่น่ากลัวจัดๆครับ อ่าเลือดป้อมเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยสามร้อยหนึ่งร้อยสามสิบสามโอเค ได้ป้อมให้เพื่อนอย่างรวดเร็วนะฮะ ในที่ เว้นระยะห่างในการยิงให้ได้แบบพอดีพอดีนะฮะกะว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับผม พยายามอย่าลึกจนเกินไปนะสำหรับการเล่นเทลเพราะว่าเราไม่มี skill กระโดดนะฮะแล้วก็ skill สองของเทลเนี่ยนะฮะมองไกลๆนึกว่ามันจะสั้นๆนะแต่จริงๆมันไกลมากนะครับผม แทบจะเป็น skill ที่ยิงได้สุดหน้าจอนะฮะในหน้าจอของเรานะครับผมอ่าก็ว่ากันได้เลยนะครับผมโอเคเอ้า โอ้โหซานิด เข้ามาคาเรียวมาในป่าเราเลย ลงไปนะฮะโอเคถอยเพื่อนจังหวะแบบนี้ สั่งเพื่อนถอยนะฮะควรจะสั่งเพื่อนเป็นนะครับผมเฮ้ยสลิมอยู่ในนี้ สลิมนี่เห็นปะ มันไกลมากยิงยังไงก็โดนเอ้ยตันมาวัดกันเพื่อนเวลหกกับเวลเจ็ดมา สลิมถึงกับกระโดดนี้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเบลดำปิดเบลดำปิดแล้วพวด หนึ่งดอกเออตายแล้วโอ้โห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 แลดอีกแล้วคนเดิมแล้วสานิดก็มาตาย
ทำ
จังหวะแบบนี้ก็ไม่รอดนะฮะโอ้โห มาเยอะมากๆซานิดก็มา โอ้โหเบลดัมไม่น่ารอดนะครับผมในจังหวะนี้รอดไหมนะ รอดไหมนะเอารอดเฉยเหรอโอ้โหสุดยอดแต่เราเป็นคนที่ไม่รอดนะฮะพนุ่มแลส พนุ่มแลสเขาจะเอาป้อมเราแล้ว โอเค นะฮะแลสทิ้งเลนกลางมาเพื่อ ดัน creep เลนล่าง โอเคก็สวยอยู่นะฮะ น่าจะกลับเลนแล้วแหละนะครับผมเฮ้ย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 ชุบมือเปิบ ชุบมือเปิบเลยจังหวะนี้ รัวรัวรัวนี่ไง เอา creep เร็วมากเลยนะฮะ เทลเป็นตัวที่เอา creep ช่วยเพื่อนเร็วมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอ่อ ขังโดนไหมไม่โดนโอ้โหโดนหอกนะฮะขังไม่โดนด้วย ไม่เอาดีกว่าเพื่อนถอยนะเดี๋ยวไปเคลียร์เลนก่อนนะครับผม จังหวะแบบนี้นะฮะ โอเคถอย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  ตัว damage ไม่อยู่ไม่ควรบวกนะฮะ ถ้าสื่อสารกันดีเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผม ตัว damage ไม่อยู่ไม่ควรบวกนะฮะ กรุณาจะบวกเนี่ยกรุณาดูดูทุยดูเพื่อนใน map ด้วยนะ เออเวลาเพื่อนแบบอยู่ไกลโคตรๆอะไรแบบนี้นะฮะไม่ควรจะบวกเด็ดขาด นะครับผมเดี๋ยวบวกไปแล้วมึงไม่มาอย่างนั้นอย่างนี้เอา กูจะมาได้ไงอ่ะกูอยู่เลนล่างมึงบวกกันเลนบนอะไรแบบนี้นะฮะเฮ้ยนี่ไง นี่ไงพูดจะไม่ทันขาดคำซานิดวะเป่าหน่อยโอ้โหไม่โดนด้วยชิปชิป ชิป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 ไม่ควรอยู่ใกล้ fighter นะฮะ แลสหนึ่งดอกสองดอกสามดอกเอ้ยเกือบตาย โอ้โหคุณลิม คุณลิมคุณลิมมาป้อมเราแล้วนะฮะเผลอไม่ได้เลย ปิดเลยเพื่อนจังหวะนี้ ปิดอ่าอยู่ในพุ่มนี้นะฮะ สวัสดีไม่รอดละถวายชีวิตเพื่อป้อมไปนะครับผม เขาถวายชีวิตเพื่อที่จะเอาป้อมกลับให้ทีมนะฮะชึบชึบชึบเป็นผมผมก็เล่นแบบนี้นะครับผม <laughs> อย่างน้อยก็ได้ก็ได้ป้อมกลับมานะฮะถึงแม้ว่าเพื่อนจะไฟแพ้อะไรแบบนี้นะ อืมมันเป็นเทคนิคการเล่นอยู่แล้วชิ้นที่สามมุรามาสะนะฮะออกมุราไปเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย แท้งเนี่ยจะเริ่มหนาแล้วนะฮะ อ่าตัวบางเราไม่จำเป็นต้องไปออกพวก Broken Spear มายิงตัวบางนะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเรามีเราจะมีคลิแล้วก็อ่า Slit Sting แล้วนะฮะคือสองชิ้นเนี้ย มันยิงตัวบางตายอยู่แล้วนะครับผมนี่เห็นปะไอเอาขอกเอา creep อะไรก็แรงนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปออก Broken Spear ก็ได้นะฮะ ออกเป็นมูลาไปเลยนะครับผมอืมคือจะเอามาคลีพวกแบบตัวหนาๆนะฮะแล้ว น่าจะทำอะไร จะทำอะไรเพื่อนได้เฮ้ยคุณลิม คุณลิมหนึ่งสองไว้ฟิกตามตูม สุดจริง damage เทลสมัยนี้ เอายังไงเอ็นเน็ตเอ็นเน็ตนี่แทงนั่นนั่นน่ะ เห็นปะนี่ฮะ เอาดิครับผมเฮ้ยโอ้โหวิ่งใส่เลยเหรอ เอาดิ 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 เอ้ย ซานิด ซานิดคุง <laughs> ก็เกือบไปเหมือนกันนะเมื่อกี้ เกือบไปเหมือนกันนะเมื่อกี้เอาจริง ถ้าซานิดมันมีของมากกว่านี้นิดนึงนะ คือตายสองได้เลยนะเมื่อกี้นะฮะ โอเค แต่ว่าเรารอดเพราะว่าช่วยกันยัด damage นะครับผม นี่ออกมูลาเลยนะฮะ อีกห้าร้อยได้มูลาแล้ว Go Go Power Ranger ตอนนี้ก็ เสียแค่ป้อมล่างป้อมเดียวนะฮะ เลนเรานั่นเองนะครับผม โดนสลิมหลอยไปนะฮะ มา ในช่วงจะสิบนาทีก็เริ่มวิ่ง gank ให้เพื่อนได้นะฮะสำหรับเทล นะครับผม ดัน creep ได้ป้อม แต่ว่าป้อมล่างเนี่ยเราได้แบบลึกมากนะฮะ มาเพื่อน อ่า พยายามอย่าเอาหน้าไปเช็คพุ่มนะฮะสำหรับการเล่นเทล แล้วก็เดาด้วยนะฮะว่าฝั่งศัตรูนี่จะอยู่ตรงไหนนะฮะในขณะนี้ เอาหน้าไปเช็คพุ่มอาจจะตายได้ง่ายๆ ตามหลังแท้งคดีที่สุด ยิงให้ stun ให้โอเคโดนด้วย เวเลสก็มา เวเลสเอ้ย ครึ่งหลอดแล้วเห็นไหมสุดยอดนะฮะ นี่พลังมุรามาสะนะครับผม ฝั่งตรงข้ามมีตัวหนาเยอะกว่าตัวบางนะฮะในเกมนี้ซานิส อ่าเอเนตนะฮะซานิสอยู่คนเดียวแล้วก็เวเลสนะครับผม อ้าวเพื่อนเราเอา dark ให้ สวยจัดๆเดี๋ยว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 เปิดเลยเหรอ เปิดเลยเหรอโอเค ซานิสอยู่แถวนี้นะท่านผู้ชมอยู่แถวนี้นะเนี่ยนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ยยัดจะอยู่เอ้ยโอ้โหได้สองเลย โอ้โหเล่นเล่นซะตกใจเลยเมื่อกี้อ้าวโดนหอกด้วยกูโอ้โห หอกทะลุมังกรมาชนหน้าเราได้ไง นะฮะ เมื่อกี้โอ้โหจังหวะตกใจเลยดีนะผมไม่ตายนะฮะ มันยืนมันยืนรอฟาดในพุ่มเลยไปท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆนะครับผมมา อ่า โอเคเราได้มุสาโอ้จุ้ยมุรามาสาแล้วนะฮะชิ้นต่อไปจะออกเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าในที่นี้ผมจะออกเป็น Bow of Slaughter นะ ได้ดูดเลือดแล้วก็ได้แบบอ่า อะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็น skill ติดตัวนะฮะเวลากด แล้วมันจะยิงไวแล้วดูดเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดูดเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับดูดเลือดใน item ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นดูดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะฮะ เห็นนานๆมาแล้วมาแล้วไง เอาแล้วไงโอเค เอ้ยอยู่หลังเข้าไว้นะฮะอยู่หลังเข้าไว้อยู่หลังเข้าไว้ พยายามอย่าหอกหอกหอก สานิดนิดนี่ แรงโคตรแรงจัดจัด อันนี้ยังไม่ได้มี buff burst damage จากมังกรด้วยนะฮะมีแค่ buff dark ซึ่ง buff dark ไม่ได้แบบเพิ่ม damage นะฮะรีแค่เลือดกับ mana โอ้ยโอ้โหเจ็บ เดี๋ยวนะแลส สลิมอยู่นู่นวะท่านผู้ชมเดี๋ยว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 เอาสลิมก่อนไหม เอาสลิมก่อนไหม สลิมตายคือฝั่งตรงข้ามจะกันป้อมยากนะฮะ งั้นเอาสลิมก่อน ขวิดหน่อยพี่พี่ขวิดมันพี่ขวิดขวิดสวย ulti ตามเอ้ยสลิมไม่ได้เกิดนะครับผมเอเน็ตก็ช่วยไม่ทันนะจังหวะนี้โอเคเราได้ดูดเลือดนี่ยิงดูดเลือดเต็มเลยแป๊บเดียวตายอีกหนึ่งนะครับผมอันนี้เข้ามาทำไมครับผมอ้าวโดนขัง นะสามสองฟื้นเออ double kill สวยจัดจัด ไปต่อ ฟึบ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 การกะ skill ฝั่งตรงข้ามก็เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับการเล่นเทลนะ อย่างกะว่าแรดมันจะต่อยไปตรงไหนอะไรแบบนี้นะนะใครอยู่ในป้อมโอ้โห ตายเลยลาก่อนนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหต้องจบแล้ว ไม่จบก็บ้าแล้วเออสิบสองนาที <laughs> โอ้โหนะครับผมอืม สุดจริงเทลสมัยนี้นะฮะ ใน rank Diamond ขึ้นไปยังไม่มีการแบนนะครับผมสำหรับเทลนะฮะยังเป็น carry ที่หลุด ให้เล่นได้ทุกรอบนะฮะแต่ว่า จะโดนแย่งไปเล่นหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าในทีมจะเอา carry ตัวไหนไปยืนเลนผมแนะนำให้เป็นเทลอันดับแรกเลยนะฮะลองลงมาค่อยเป็นพวกสลิมอ่าไวโอเลต ลินดิสอะไรพวกนี้นะฮะคือพวกนี้จะเก่ง จะเก่งเป็นรองของเทลณปัจจุบันตอนนี้นะคือเทลมันเก่งมากนะครับผมณปัจจุบันตอนนี้นะครับ โอเค เอ็ม วี พี มานะฮะก็จบไปนะครับผมสำหรับการเล่นเทลอันนัสนะฮะสเต็ปจะจุ้ย step การยืนเลนนะครับผมให้สามารถกด carry ฝั่งตรงข้ามได้นะฮะซึ่งใน rank Diamond ขึ้นไปเนี่ยนะครับผมสำหรับคนที่ลง rank นะผมแนะนำให้หยิบเทล เป็นอันดับแรกที่เป็นตัว carry ของทีมเรานะครับผมอ่าหรือว่าถ้าโดนหยิบไปก่อนอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะค่อยหยิบพวกลินดิสไวโอเลตหรือว่าสลิมมายืนเลนที่หลังนะครับผมเพราะว่าใน patch นี้เนี่ย Assassin Farm มันดีกว่า Carry Farm นะครับผมซึ่ง Carry เดี๋ยวนี้ไปยืนเลนกันหมดแล้ว โอเคสำหรับวันนี้นะฮะ see you again ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมจะเป็นคลิปอะไรต่อไปหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรต่อไปนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ see you ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย